ตำเข้าไปพี่น้องตำ ตำแจ่ว บ่ฮู้จักสิเฮ็ดหยังกินเนาะ ตำพริกตำแจ่วนี่ล่ะอาหารบ้านๆเฮาแซ่บๆ คั่วพริกคั่วหอมคั่วกระเทียม หอมๆเลยจ้า ตำแหลกๆแล้วก็ใส่ปลาทูปลาทูก็ต้องทอดก่อนเด้อจ้า อาหารรสเด็ด เผ็ดๆ แซ่บๆ พื้นๆ หากินแบบง่ายๆ จ้า ใครอยากกินนำข่อยมาเด้อ